สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาจะเจอพวกเราสามคนในรายการ
singular
พาทัวร์
เอาละครับแน่นอนนะครับมาเจอพวกเราสามคนนี้นะครับแน่นอนครับเราต้องพาคุณไปเที่ยวที่ไหนสักแห่งไปกันเลยครับ
ไปเลย
It's the B, the A, the N, the G. Motherfucker to the K O K. It's the B, the A, the N, the G. G. Motherfucker, you can K O K. Uh. Watch out, we run Bangkok. Yeah, you know we run Bangkok. Hey yo, watch out, we run Bangkok. เออใช่ก็เพราะกู run Bangkok Yo run B K K พวกกูนะวิ่งกรุงเทพ Business wide พวกกูแม่ง
วันนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับที่ งานแต่แรกนะครับผมงานสนุกบันเทิงนะฮะวันนี้เราจะพาคุณไปเที่ยวไหนนะครับ ติดตามดูได้เลยครับเดี๋ยวเราจะพาไปหาวีเจไปครับเอาเลยครับ เยอะมากเลยนะ
เดี๋ยวดูยังไง
กินเต็มเลยนะ
It's the B, the A, the N, the G. Motherfucker to the K O K. It's the B, the A, the N, the G. G. Motherfucker, you can K O K. Uh. Watch out, we run Bangkok.
Yeah, you know we run Bangkok.
Hey yo, watch out, we run Bangkok.
เออใช่ก็เพราะกู run Bangkok Yo run B K K พวกกูนะวิ่งกรุงเทพ Business wide พวกกูแม่งสลิงกันทั่วประเทศแรปฟรีนมันทวินหารามกูเอาไปเสพเป็นสิ่งที่ปรารถนาเสียภาษาต้องเอาไปเกรดกูอยากจะซิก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 กันก่อนก่อนที่กูจะฟลิปฟลิปฟลิปแล้วมึงก็ลอง
วันนี้เราก็ มาทันเวลาตอนที่เขาแสดงกันอยู่พอดีเรามาดูแสดง
จะออกศึกมันวันทรงชัยแรปชีนเยียกูแรปเป็นคนไกลแรปแม่งสุดตีนก็เพราะกูมีกลิ่นปนไทยกูเป็น in this game เยียกูพูดมามากพอบลิงมากระวังกูกระชากคอสาวสวยนะก็อยากจะฟาดรอหยุดไปสักพักแต่ยังมีลวดลายจะวาดพอโฟลยังน่ากลัวมึงรีบจังหวัดนะบอก
จะพันพระธรรมรงค์แล้วนะครับ เป็นบ้านของป่าป่าเปรมนะครับพลเอกเปรมนะครับผมติณสูลานนท์ครับ เราก็ไปชมกันข้างในดีกว่าครับตามมาเลยครับ ขั้นแรกนะครับ เราต้องถอดรองเท้าครับผมเพราะบ้านหลังนี้เป็นบ้าน เขาทำเอามาไว้เพื่อทำให้คนรุ่นหลังเห็นนะครับว่าบ้านหลังนี้ยังคงอยู่ที่นี่ และยังเป็นอยู่แบบนี้นะฮะไปเลยครับไปเลยครับผมจะพาขึ้นไปดูนะครับ ขออนุญาตถอดด้วยนะมองไม่เห็น ห้องแรกเลยครับ จะเป็นห้องครัวนะฮะ ดู ของเก่าๆนะครับผมสมัยก่อนอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นเลยนะครับ นี่ครับหมุนฮะหมุนเอ้ยไม่ใช่ <laughs> มาดูนี่ดีกว่าครับนี่ฮะเตาผิงเมื่อก่อนนะครับ เตาพวกนี้เขาจะใช้เป็นดินแดงนะครับเป็นดินแดงจะไม่มีอย่างอื่นเลยนะฮะเวลาไฟก็จะใช้เป็นถ่านหินนะครับเป็นไม้นะครับผม นะฮะแล้วก็มาอะไรตรงนี้ครับเมื่อก่อนจานยังไม่มีนะฮะ เขาจะไม่ค่อยใช้จานเขาจะใช้เป็นพวกปิ่นโตอะไรแบบนี้นะฮะ นี่ครับผมของเก่าๆของบ้านหลังนี้ที่ยังหลงเหลืออยู่นะฮะตอนนี้เขาก็มีสตาร์ไว้นะฮะไปครับไปดูห้องต่อไปกันดีกว่า ไปเลยไปเลยไปเลย ของพล เอกเปรมติณสูลานนท์นะครับนายกรัฐมนตรีคนที่สิบหก องคมนตรีและรัฐบุรุษนะฮะห้องนี้เป็นห้อง ที่เกิดของพลเอกเปรมนะฮะเรามาดูกันข้างหน้าดีกว่าเพราะว่าของเขามีอะไรบ้างนะฮะ นี่ฮะปืนครับผมห้ามจับนะครับจับมันยิงเลยฮะ นี่ฮะดาบครับผมนี่คือสิ่งของที่สมัยบ้านพลเอกเปรมยังมีอยู่นะปัจจุบันนะฮะ เมื่อก่อน และปัจจุบันตอนนี้ก็ยังคงอยู่ครับเขาอนุรักษ์ไว้อย่างดีมากนะมาดูนี่ฮะ ตรงนี้จะเป็นโคมไฟครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเป็นอะไรรู้สึกว่าจะเป็นโคมไฟเหมือนกันนะแต่มันเก่ามากๆเลย ครับผม
Most wanted ควรจะวิ่งแล้ว Come on everybody.
ห้องนี้ก็จะเป็นลำดับสกุลวงตระกูลของติณสูลานนท์นะครับ นี่ฮะ หลวงวินิตทันตกรรมนะครับกับนางวินิต ทันตกรรมครับของติณสูลานนท์นะพ่อและแม่ของท่านนะครับ พี่น้องของท่านจะมีทั้งหมด เก้าคนนะฮะ เก้าคน ท่านพลเอกเปรมท่านจะอยู่คนที่หกนะฮะอยู่คนที่หกพอดีครับผม โอเคครับก็จะมีภาพ สมัยที่ท่านยังเรียนอยู่นะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น ข้างหลังนี้ก็จะเป็นภาพนะฮะข้างหลังนี้จะเป็นภาพครับผม จะเป็นภาพของบิดามารดาของท่านนะครับบิดาและมารดาของท่านทางนี้ โอเคครับผมเรามาดูอีกห้องนึง เดิน
เอา
ห้องนี้ก็เป็นห้องนอนนะ เป็นห้องนอนนะครับผมเราสังเกตได้เลยนะครับ มันจะเก่ามากเลย เมื่อก่อนอยู่ยังไงตอนนี้ก็ยังอยู่อย่างนั้นนะแต่เขาแค่ปรับปรุงให้มันยังแข็งแรงและคงทน นี่ฮะเก้าอี้ครับผม นี่ฮะท่านผู้ชมมาดูครับ ท่านผู้ชมครับเอ้ยมาดูครับผม นี่ฮะ หีบครับผม หีบครับ เก่ามากเลยฮะมาดูใกล้ๆอย่าบังนะครับ โบราณมากเลยนะครับ เฮ้ยสลิมเคลอะเลย ไปฮะ เราไปห้องอื่นกันต่อดีกว่าตามมาเลยครับ ระหว่างทางเดินในห้องนะฮะมันก็จะมีภาพของพลเอกเบนนะครับที่รับรางวัลหรือประกาศนียบัตรเรียนจบหลายอย่างนะครับ ครับผม เราก็มาอยู่ในห้องนั่งเล่นนะฮะ คนนี้คุณคุณนะคุณคุณนะคุณคุณ คุณครับเอ้าวีเจออฟนี่เองฮะ เราเจอแล้วนะหนึ่งคน ยังไม่เจอวีเจแบ็คเลยเห็นบอกพวกเราว่าอะไรนะ
ไปหาอะไรกินแถวนู้น เออเราลองไปดูไหม
ลงไปดูกันดีกว่า
ไปดูดีกว่าครับ
ว่าไงน้องสาว เอาไว้อย่าเปล่า baby Baby you know it's going down เอาละแล้วเอายาวไปละคืนเนี้ยสักเมีย baby แล้วน้องเอาไว้อย่าเปล่า
ไปไหนวะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
บอกว่าจะมาถ่ายรายการ
เขาหายไปไหนอะ ผมเดินหาอยู่นะเนี่ย เดินหาก่อนจะมาเจอคนอื่น ไปคุณเราไป
ไปครับเราเราเจอกันแล้วนะ
ไหวปะเนี่ยก็ว่าเพื่อพี่เด็กตายนอกใจมัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าผมเจแบ็คครับผม
เห็นว่าจะมาจัดรายการ
จัดรายการเลย อะไร แล้วผมหิวคุณผมหิว
อ้าวแล้วคุณบอกผมว่าคุณจะมาจัดรายการในนี้
ผมกิน แล้วผมหิวไม่ได้
นี่เห็นไหมเขาเขาเขารอคุณ เขารอคุณ
ใครใครใครหรอกใคร
เนี่ยผม เอาถ้า
แล้วผมหิวแล้วผมหิวผมจะมากิน
ผม คุณคุณกินแมลงทอด
แมลงนี่แมลง
ก็ก่อน
อร่อยอร่อยแบบนี้เลย
โอเคผมว่าคุณพาพวกเราไปเดิน
อ่ะนั้น ผมไม่กินแล้วเอาผมฝากคุณอ๊อฟก่อนอ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูของในจังหวัดสงขลาดีกว่าในถนนคนเดินตามผมมาเลย
อร่อยดีเหมือนกันนะ
เอามาอร่อยไหม
ไหนอะ
Baby girl ต้องสเปคยังมวยไม่พับปิดไฟสว่างยังสวยเธอรู้ดิผมบอกอยู่ใน after the club what you gonna do ยอมไหวมันละแฟนไปไหนนั่นล่ะทองหล่อเอกไม่ไปต่อไหนมาครับอยู่บนฟลอร์ all night baby ยอมมาไทยคุณเป๊ะหน้าใสแบบว่าไหนเลยอะสาวสาวชิมสิอากาศยาที่ลูกแม่สิ
ร่วมกับความสุขกับนักเรียนกับนักเรียนชั้นม หกโรงเรียนเทศบาลห้าไหมคะ
อ๋อ ถ่ายรายการอยู่ โอเคครับ โรงเรียนเทศบาล ชิงช้าสวรรค์นะ
ร่วมส่งน้องดูน้องหนังสือโรงเรียนเทศบาลโรงเรียนเทศบาลห้าไหมคะ เนี่ยไหวยังไหวยังเปล่าเนี่ยไหวยังเปล่าเนี่ยไหวยังไหวยังเปล่าเนี่ย
ผมเป๊ะหน้าเป๊ะท่าเป๊ะ everything นะหุ่นเป๊ะสวย X ถูกสเปค everything นะ everything นะ นะ everything นะ ผมเป๊ะหน้าเป๊ะท่าเป๊ะ everything ตีหนึ่งกันละตีสองกันละสุขจันทร์เสาร์นอนอาทิตย์ก็ถอนนะแบล็คตีสามกันละตีสี่กันละจันทร์วันอังคารอยู่วันพุธกัน
บรรยากาศตอนนี้นะครับก็เต็มไปด้วยแม่ถนนคนเดินแห่งนี้นะครับมาชมมาแวะมาชมกันได้
ไหวหรือเปล่า baby baby you know it's going down เอาละล่ะ ยาวไปละคืนนี้สักนิด baby แล้วน้องเอาไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าเนี่ยไหวหรือไหวหรือเปล่าเนี่ย
ก็เป็น ในการเปิดหมวกของเขานะครับมาเล่นกัน ในถนนคนเดินนะครับได้มาได้ช่วยทำงานประมาณนี้นะครับ
It's the B, the A, the N, the G. Motherfucker to the K O K. It's the B, the A, the N, the G. G. Motherfucker, you can K O K. Uh. Watch out, we run Bangkok.
Yeah, you know.
อย่าอย่าน้ำหอมน้ำหอมเอาน้ำหอมน้ำหอม ดูก่อนดูก่อน เมนูให้
เมนูเอาข้าวผัดครับ ไม่ใช่มีเมนูเหมือนอาหารเลย
อ่าเอาก๋วยเตี๋ยวเหรอ
เฮ้ยออฟออฟหยิบแว่นมานะให้ให้ดูหน่อย
แล้วทำไมไม่เดินไปเองอ่ะ
แว่นแว่นแว่น
แว่นไม่เดินเองเหรอ
เฮ้ยเดินไปเดี๋ยวมันก็ถึงสิ
มองมึงต้องใส่สีส้มไหมเข้ากับหน้ามึงนี่
เอาตัวส้ม
เบอร์แปดครับ
เอากินอะไรคะ
ว้าวยอดมาก
เราจะเปลี่ยนเป็นแว่นก่อน
สีสวย สวยไหมสวยไหม
มีเบอร์
สวยไหม สวยสวยสวย
น้ำหอมร้านนี้นะครับ เกรดไม่ธรรมดาครับเกรด A บวก
ฮะอะไรนะ
เอบวกไม่ใช่เอนะ
เอบวกมันเอหรือเปล่า
ไม่ใช่ เอช ไอ วี ครับไม่ใช่เอช
เฮ้ยไม่ใช่อ๋อเราไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ วี ไม่ผสมแอลกอฮอล์ นี่ของของพี่แม็กไม่ไม่ไม่ต้องใช้น้ำหอม กินติดตัวมีอยู่แล้ว
ใช้สารส้มครับ
โอ้ยโดนมาก เฮ้ยเน็กดีเจเน็ก ดีเจเน็ก
ตีใหญ่
อ่าดีเจเน็กผมว่าผมชอบแว่นอันนี้อ่ะ
ตีใหญ่
คุณมีตังค์กี่บาท
ผมผมพามายี่สิบบาทเอง
เก็บไว้เก็บไว้นะ กี่บาทกี่บาท
ผมไม่มีสักบาท
นี่
เอาขาไปเหรอยี่สิบบาท
อัน อันเท่าไหร่ครับ
อัน
อันเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบเก้า ราคาพิเศษนะร้อยยี่สิบเก้าอ่ะ
ร้อยยี่สิบได้ไหมครับ แพงไปหรือว่า ยี่สิบบาทนะพี่
เอาขาไปแล้วกันยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
เอาขาไปนะ
นะนะนะ เร็ว เมียให้ตังค์มายี่สิบบาทเอง
เอากลับไปคืนเมียต่อ
คืนเมียไหม
มันสวยอ่ะ
ไป
สวยไหมคุณผู้ชมสวยมาก
อันเปียกเนี่ยเหรออันละสิบบาท
ร้านนี้ก็เชิญ มาได้นะ ที่ถนนคนเดินจังหวัดสงขลานี่เองนะ มีให้เลือกหลายแบบหลายอย่างมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นนุก วี เอส ไอ้เนี่ยคืออะไรก็ไม่รู้
เชโดเชโด
ข้าวผัด ไม่ใช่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 
ครับมีเบอร์โทรติดอยู่ที่ป้ายนี้นะครับสนใจก็สามารถโทรมาได้ ทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับมันเซเว่น
ศูนย์แปดสี่
นี่
สองหกเจ็ดห้าห้าเจ็ดเก้าติดต่อได้นะครับ นี่ฮะเบอร์ตรงนี้นะฮะตรงนี้จะเห็นชัดกว่า น้ำหอมคุณภาพครับ ครับผม นี่สองเบอร์ ฟรีถึงบ้านนะฮะมีทั้งค้าปลีกราคาส่ง โอเคครับขอบคุณแม่ค้ามากๆครับผมครับ
ยกเว้นยาบ้าไม่มีนะ
นี่ฮะ
พี่พี่สายด้านหลัง
ขอบคุณแม่ค้า โอ้ยขอบคุณแม่ค้ามากนะครับขอบคุณครับ นั่นเราไปต่อเลยครับพี่ เป็นยังไงกันบ้างครับบรรยากาศในวันนี้ สุดยอดไหมว่าถนนคนเดินนี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ น่าเที่ยวอีกที่หนึ่งของจังหวัดสงขลา
เอาครับอ่าแล้วอาหารที่ถนนคนเดินเนี่ยรับรองว่ามันอร่อยมากครับท่านผู้ชม ยิ่งแมลงทอดที่ผมกินไปเมื่อกี้นะสุดยอดมากครับถ้าไม่เชื่อถาม นิกได้ถามออฟได้ครับเขารักของกินเขาอยู่เหมือนกันครับ
อ่าอันสุดท้ายนะครับผมก็ อยากให้เชิญชวนเพื่อนๆนะครับ ที่ได้ติดตามจาก ตามคลิปวิดีโอ singular พาทัวร์ของเรานะครับ ใช่ อยากให้ทุกคนมาลองมาเที่ยวกันดูนะครับผม บ้านเราเรามีบ้านเรานะครับ อ่า ยังไงเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับผม อันดับแรกเลยครับ ต้องเป็นแน่นอนครับคนถ่ายเรานะ คือช่างภาพอาร์ตชนครับผม อาร์ตชนครับ รับถ่ายภาพนะครับนายแบบนางแบบได้ครับผม อ่าอันดับสองนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมเพราะว่าจะเป็นร้านอาหารร้านแมลงทอดนะครับ เมื่อกี้ที่เราได้ไปถ่ายกันมาแล้วก็ร้านน้ำหอมนะครับ แล้วก็สถานที่ต่างๆ ที่เราได้ไปในพิพิธภัณฑ์และธรรมรงค์นะครับผม อ่าเบอร์ติดต่อนะครับผม หรือว่าเซตเฟซบุ๊กของเรานะฮะ อยู่ข้างล่างนี้เลยครับ ติดต่อได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เราลาไปก่อน สวัสดีครับ บายบาย
หลักเพราะคิด ไอ้ใหญ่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 บอกแล้วว่าพวกไอ้น่ะใหญ่
เอาละครับ วันนี้นะครับเรามาถ่ายรายการ singular พาทัวร์นะ วันนี้เป็นช่วงรายการเปิดกล้องนะฮะ เอ่ม เราไปดูพี่อ๊อฟกับพี่แป๊กกันดีกว่า ว่าเขาทำอะไรกันอยู่อะไรครับ
ก็ขอผม flip flow flow ก็เริ่มจะ flip หัวก็เริ่มจะทริปยังไม่เมาเอาเฮนนี่สักกระซิบสักกระจิบคิดถึงนักร้องไทยแล้วกูอยากจะ rip
กำลัง ต้องบทกันใหญ่เลยมาดูนะ พี่อ๊อฟครับ ครับผม
อ่า
เป็นไงฮะ
สวัสดีครับ
วันนี้วีเจออฟนะครับ ผมวีเจนิกนะ อ่า วันนี้วีเจออฟ เป็นพิธีกรกับผมนะสองคน
บทอ่านยากมากเลยเนี่ย อ่านไม่ออกครับ
<laughs> โอเคครับผม <laughs> งั้นให้พี่อ๊อฟ ซ้อมไปก่อนนะครับ โอเคครับเรามาอีกคนครับ
โอเคครับโอเคครับ
เขียง What
พี่แป๊กครับพี่แป๊กหาอะไรอยู่ฮะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ นี่พี่แป๊กวีเจแป๊กครับผม
อ่าครับผม สวัสดีครับผมแม็กครับอ่ารับบทอ่าเป็นคนนำเที่ยวไม่มีอะไรมาก
เจ อ่า เจน้ำเชี่ยวนะจำหน้าไว้นะครับ
ครับ จำหน้าหน้าแบบนี้นะไม่มี
หน้าตาแบบพี่แป๊กเนี่ยฮะโอเคครับผม
เติม
นะฮะ ครับผม
มาครับ
วันนี้จบก่อนนะ เจอกันใหม่สวัสดีครับ
เดินผ่านครูกูอย่าสบตาใครก็เอเอมันร้อนร้อนร้อนพวกกูน่ะร้อน